สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูบทความจากเว็บไซต์ Naver ที่เผย สี่ คีย์เวิร์ด BLACKPINK THE SHOW สื่อถึงส่วนประกอบความแตกต่างความเป็น The Show ในคอนเสิร์ตสตรีมสดครั้งแรกของ วาย จี ที่ได้รับความสนใจไปทั่วโลก ซึ่งสมาชิกทั้ง สี่ ของ BLACKPINK และจองจองยอง ผู้อำนวยการการแสดงของ วาย จี Entertainment พวกเขาก็ได้แชร์ สี่ คีย์เวิร์ดที่สื่อถึงคอนเสิร์ต The Show ให้แฟนๆได้ทราบกัน จะว่าอย่างไรมาดูไปพร้อมๆกันเลย คีย์เวิร์ดที่ หนึ่ง Stage แกนหลักของคอนเสิร์ต The Show คือเวที ทีมงานได้นำเสนอเทคโนโลยีล้ำสมัยต่างๆ ด้วยการพัฒนาที่เรียกว่าคอนเสิร์ตออนไลน์ ด้วยเหตุนี้ความกระหายของศิลปินและแฟนเพลงที่โหยหาเวทีจึงค่อนข้างไม่ดีนัก วาย จี จึงเปลี่ยนใจตรงจุดนี้ มันเป็นความคิดย้อนกลับชนิดหนึ่ง สำหรับผู้ชมมันคือการแสดงในสภาพแวดล้อมของแพลตฟอร์ม มันสามารถทุ่มพลังทั้งหมดลงไปในที่เดียว ก็คือคอนเสิร์ตฮอลล์ไม่จำเป็นต้องลดอุปกรณ์ และไม่มีเหตุผลที่จะต้องบีบอัดสิ่งแวดล้อม คีย์เวิร์ดที่ สอง Human BLACKPINK ความสามารถทางดนตรีและความโดดเด่นบนเวทีได้รับการยืนยันแล้ว เพลงของ BLACKPINK จึงครองชาร์ตระดับโลกต่างๆ ก็เป็นที่ฮือฮาเช่นกัน คีย์เวิร์ดที่ สาม Origin ทางเทคนิคเป็นความรับผิดชอบของทีมงาน แต่ศิลปินจะต้องรับผิดชอบในการโฟกัสไปที่เวที และ BLACKPINK รู้ดีกว่าใคร ต้องมีการชั่งน้ำหนักสาระสำคัญและคุณค่าของการแสดง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการเตรียมขั้นตอนการแสดงจำนวนมาก เราอยากให้แฟนๆ มีความสุขด้วยการผ่าน The Show และจดจำและช่วงเวลาแห่งความสุขไปพร้อมกัน คีย์เวิร์ดที่ สี่ Stageway แน่นอนว่ามีข้อกังวล มีการศึกษาเกี่ยวกับวิธีการส่งสัญญาณอย่างมีประสิทธิภาพผ่านแพลตฟอร์ม เป็นผลให้ BLACKPINK และทีมงาน วาย จี จัดตำแหน่งและมุมมองพื้นที่ของเวทีให้ออกมา perfect ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และนี่ค่ะก็เป็น สี่ คีย์เวิร์ดที่สื่อถึงเวที The Show จากเว็บไซต์ Naver ซึ่งแอดก็นำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบกัน ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลย อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง Pakdang นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง Pakdang กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ